เส้นถูกใจมาก สวัสดีค่ะ กินแซ่บบายป้าเล็กค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นก๋วยจั๊บอุบลค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ต้มมาใหม่ๆร้อนๆแซ่บๆเลยค่ะ ก็โรยหอมเจียวมาด้วยนะคะ ปรุงรสชาติมาเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกินค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ก๋วยจั๊บเส้นเหนียวนุ่ม อืม ร้อน อืม เส้นเขาคือดีมากทุกคน เส้นดีจริง เส้นเหนียวนุ่มมากอะ อร่อยอะ เส้นอะ อืม อร่อย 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 แล้วก็จะบีบมะนาวนะคะ ก็จะเอารส เปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆ เผ็ดๆด้วยพริกผง เส้นถูกใจมาก อ๋อ ไข่ค่ะ อืม อร่อย แล้วจะเป็น หมูยอกรอบที่เขาให้มา อืม อร่อยดี เอ็กเซสซอรี่นะคะ ก็เติมตามใจชอบของเราเลย อืม ไข่ ร้อน อืม อร่อยมาก เป็นก๋วยจั๊บอุบลสำเร็จรูปนะคะ ต้มง่าย ใครๆก็ต้มได้ มีหมูยอมีไข่ติดบ้านไว้ ถ้าไม่มีหมูสับก็ไม่เป็นไร ใส่แค่หมูยอกับไข่ก็ได้ค่ะ ก็อร่อยแล้ว หรือจะต้มแค่ของเขาเฉยๆก็อร่อยค่ะ เพราะว่าเส้นเขาดีจริง อืม อร่อยมากทุกคน ร้อนก็ร้อน จะมากินก๋วยจั๊บอีก มันหิว มันอยาก เดี๋ยวนี้มีความสะดวกสบายเสิร์ฟถึงบ้าน ไม่ต้องไปตลาดเนาะ ไปเลยก็สั่งเอาค่ะ อร่อย ปรุงเพิ่มนิดหน่อย ตามรสชาติที่เราชอบ